แล้วก็เป็นเหตุผลที่ต้องบอกเลยว่าใครเห็นแล้วก็ฟังไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าต้องการไป pre-season กับสโมสร ปรากฏว่าไปไปมาๆครับคดีมันพลิกครับคุณผู้ชมครับสื่อฟุตบอลไทยนะครับเริ่มมีการสืบเสาะหาความจริงนะครับซึ่งไปเจอข้อมูลมาว่า สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องราววุ่นๆของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับที่จะเตรียมทำศึกฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับเพียงแค่เก็บตัววันแรกนี่ก็เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตกันซะแล้วนะครับมีข่าวดราม่าเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือเรื่องของเอกนิษฐ์ปัญญานะครับที่ขอถอนตัวนะครับจะไม่ไปเอเชียนคัพในครั้งนี้นะครับโดยให้เหตุผลว่าจะไป pre-season กับอุระวะเรสนั่นเองนะฮะซึ่งทางสมาคมเนี่ยได้ออกมาแถลงข่าวประกาศบอกว่าโดยทางเอกนิษฐ์เนี่ยให้เหตุผลว่าต้องการร่วมฝึกซ้อมในช่วง pre-season กับอุระวะต้นสังกัดในเจลีกที่ญี่ปุ่นหลังทีมมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของตัวกุนซือมาเป็นแพรมาเทียสชาวนอร์เวย์ทำให้ต้องขอถอนตัวจากทีมชาติแล้วก็ทางมาซาดะอิชิเองต้องเรียกพิชาอุทราเข้ามาแทนที่เพื่อให้ทีมเดินหน้าต่อไปนะครับก็เป็นข่าวที่สั้นมากๆแล้วก็เป็นเหตุผลที่ต้องบอกเลยว่าใครเห็นแล้วก็ฟังไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าต้องการไป pre-season กับสโมสร แม่เท่านั้นแหละครับเป็นข่าวใหญ่เลยครับทีนี้นะฮะทุกเพจทุกสำนักข่าวเนี่ยตีข่าวกันกระหน่ำเลยนะครับเจ้าบุ๊กโอ้โห นะครับที่แฟนๆเชียร์ให้กำลังใจอยู่ตลอดกลายเป็นโดนทัวร์ลงยับเยินนะครับเพราะว่าแฟนฟุตบอลเนี่ยมองว่าเป็นเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นจริงๆนะครับคือถ้าเจ็บเนี่ยยังพอรับกันได้แต่นี่ปรากฏว่าขอไป pre-season กับสโมสรนะครับมันไม่ใช่เรื่องเลยนะ <laughs> แล้วก็มันคือรายการระดับทวีปด้วยสำหรับเอเชียนคัพนะครับมันเลยมีเคสเปรียบเทียบกันว่าอย่างวาตารุเอนโดซอนเฮืองมินอะไรพวกนี้เนี่ยเขายังมาเล่นในรายการนี้เลยนะครับแม้ว่าเป็นตัวหลักของสโมสรอยู่ที่อังกฤษด้วยนะครับคือถ้าดูตามเหตุผลที่แจ้งมาแบบนี้เนี่ยโอ้โหผมเองก็ไม่รู้จะปกป้องเจ้าบุ๊กยังไงนะครับรถทัวร์ก็มากันแบบทั่วทุกสารทิศจริงๆนะครับ <laughs> หลังจากนั้นไม่นานครับคุณผู้ชมครับเริ่มมีปรากฏความจริงออกมาขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าทำไมเนี่ยเอกนิษฐ์ขอถอนตัวแบบช็อกๆแบบนี้นะครับปรากฏว่าไปไปมาๆครับคดีมันพลิกครับคุณผู้ชมครับสื่อฟุตบอลไทยนะครับเริ่มมีการสืบเสาะหาความจริงนะครับซึ่งไปเจอข้อมูลมาว่าเรื่องนี้เนี่ยเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์เนี่ยไม่ได้เป็นคนตัดสินใจแล้วก็ขอร้องให้ถอนตัวนะครับโอ้โหเอาละสินะครับทีนี้น่าติดตามเลยนะฮะรถทัวร์เนี่ยยูเทิร์นกันเป็นแถวๆเลยนะครับหลังจากที่โอ้โหถล่มด่ากันยับนะฮะคือมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับว่ามีการผลักดันอะไรบางอย่างให้เอกนิษฐ์เนี่ยกลับไป pre-season กับทีมนะครับ เนื่องจากเกี่ยวพันกับเรื่องของสัญญากับอุระวะอยู่นะครับที่ยังต้องบอกเลยว่าคลุมเครือนะครับว่าจะเซ็นไม่เซ็นนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยอุระวะเองเขาก็ประกาศ official เสริมทัพปิดดีลไปหลายดีลแล้วด้วยนะครับเหลือเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์นี่แหละครับที่ยังต้องลุ้นอยู่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เองผมเองก็ได้ทำคลิปบอกไปแล้วเหมือนกันว่าผมได้ไปสืบมาว่าทางอุระวะเนี่ยเอาแน่ๆแต่ก็แปลกใจนะครับบอกว่าจะประกาศก่อนปีใหม่หรือไม่ก็หลังปีใหม่ไปแล้วแต่ว่าณวันนี้ยังไม่ประกาศทางการเสียทีนะครับมันก็เริ่มน่ากังวลใจมากขึ้นสำหรับเรื่องของการต่อสัญญานะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าต้องไปซ้อมให้แพรมาเทสเนี่ยกุนซือใหม่เนี่ยดูด้วยหรือเปล่านะครับอีกทั้งไม่มีการเชื่อมโยงแบบวิเคราะห์กันไปว่าฝั่งอุระวะเนี่ยไม่มีใครติดทีมชาติญี่ปุ่นเลยนะครับทำให้ถ้าเจ้าบุ๊กเลือกไปเอเชียนคัพเนี่ยดีลมันอาจจะล่มได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือตามเพื่อนๆไม่ทันนะครับเพราะว่าระบบการฝึกซ้อมมันอาจจะนำไปแล้วหลังจากที่เจ้าบุ๊กเสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็ไป pre-season ช้ากว่าคนอื่นนะครับทำให้ก็ต้องทิ้งอะไรบางอย่างนะครับเพื่อที่จะกลับไป pre-season ที่ญี่ปุ่นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยก็อยากจะเล่นเจลีกมากๆเลยนะครับมันเป็นความฝันของเขานะครับไม่อยากจะให้โอกาสตรงนี้เนี่ยหลุดลอยไปนะครับข้อมูลตรงนี้เองเนี่ยผมไปสืบๆมาก็มีข้อเท็จจริงอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับขณะที่ทางล่ามมิวนะครับคุณนฤทธิ์จำปาลีล่ามส่วนตัวของเจ้าบุ๊กนะครับได้โพสต์ข้อความที่พอจะนำมาประกอบข้อมูลที่ผมบอกไปนะครับว่ามันมีเบื้องหลังบางอย่างอยู่นะครับที่นักเตะเองเนี่ยไม่ได้ตัดสินใจเองนะครับโดยพี่มิวบอกว่าตนเองเป็นคนที่ไม่ชอบออกสื่อมากนะครับแต่ต้องขอพูดบ้างไม่มีนักฟุตบอลทีมชาติไทยคนไหนที่อยากจะถอนตัวออกจากทีมชาติโดยเพราะแค่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวหรอกครับผิดถูกทุกอย่างคือประสบการณ์นะครับก็พอที่จะประกอบข้อมูลได้ว่านักเตะอาจจะไม่ได้ตัดสินใจขอถอนตัวเองงานนี้เนี่ยมันอาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังก็เป็นไปได้นะครับทีนี้ก็ถือว่าคดีพลิกเหมือนกันนะครับแม้ว่าจะยังมีเสียงด่าเจ้าบุ๊กอยู่ก็ตามแต่ก็พอมีอีกฝั่งที่จะเริ่มมีเสียง support แล้วก็เข้าใจเจ้าตัวมากขึ้นในมุมมองผมเองเนี่ยก็เห็นใจแล้วก็เข้าใจนะครับเพราะว่ามันก็เป็นความฝันของเจ้าบุ๊กด้วยที่อยากจะเล่นที่เจลีกแล้วก็ที่สำคัญก็คือสัญญาเนี่ยมันยังค้างตึงแล้วก็มันน่ากังวลมากนะครับที่อาจจะไม่มีดีลเกิดขึ้นนะครับในการต่อสัญญาออกไปนะครับซึ่งทำให้เจ้าบุ๊กอาจจะต้องทิ้งอะไรบางอย่างเพื่อไปตามความฝันของตัวเองนั่นเองก็คือการถอนตัวเอเชียนคัพแล้วก็ไปลุยเจลีกนะครับงานนี้ผมก็เชื่อว่าจะมีข่าวความจริงออกมาเรื่อยๆนะครับก็รอติดตามดูแล้วกันนะฮะในเรื่องนี้นะครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ